เอาละครับคนดูครับผมวันนี้เรามาอยู่ใน Roblox โหมด ABA anime ต่อสู้กันนะ โอเคไปดูกันเลยจะเจอกูแน่ขอเปลี่ยน character ก่อน กูต้องเอา นี่ซาบูสาร ไงดีกว่าเอา sanji นี่แหละบามยูซี่อะไร
สีแดง
โอเคมึงเป็นตัวอะไร
ไอ้ยกูไม่สีแดงกูอยู่สีอะไรวะ เดี๋ยวกูดูกันไอ้เหี้ยมันชิปล็อกห้องไปละ แมงแมง แล้วทำไมกูอยู่หน้านี่วะ
โอ้ยทำไม โอ้ยเฮียอะไรท่ามขี้โกง โอ้มันพากูไปแมปไหนเนี่ยมึงสี่อะไรบาสเดี๋ยวดูก่อน
สีเขียวสีเขียวทันจิโร่
โอเค อ๋อทานจิโร่เนี่ยกูเห็นแล้วเอ้าโอ้แย่จริงเอ้ยกูชนะครับน้องๆ <laughs> เห็นหรอบาสเห็นปะ
มาที่นั่งมาที่นั่งเชือกชนะ
ความมือครับทีมมันเทพกูเกลียดมากเลยเพลงเฮียนะที่มันเต้นกันด้วย
ปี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 
อะไรไม่เลือก
เปิดกล้องมาเปิดกล้องเยสกินมิโดริยะอิซุคุ
เดี๋ยวกูจะซื้อตัวกูไม่เปิดกล้องหรอก
กูยังไม่ทันได้นี่เลือกเลย
มินาโตะ game pass ตัวแย่จริง
เสร็จมึงเล่นตัวอะไรวะ
ซันเจียน วินสโมกซันเจียน มึงเจอแน่พลังให้เจอมาดับเบิลซิกไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ย
เยสอาลองพาร์กว่ะ บ้ามึงตัวอะไร
เบียคุยะคุจิคิเบียคุยะ
ตัวเฮียอะไรกูจะรู้จักกับมึงไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้กูโดนคุณนายโอ้โหขี้โกงนี่นี่นี่เตะเตะเตะเลยเตะโอ้โอ้ไอ้เหี้ยนี่ไข่วะผมขาวเนี่ย นี่
คิมิโนะเซ
นี่ <laughs> ตายไปมึงนี่ไง
ขอโทษนะโกโจ
โอ้ย ตายแย่จริง มึงตัวไหน
โอ้ยระวังของรัฐ
ตัวมึงเป็นแบบไหนวะตัวมึงเป็นแบบไหนวะบาสฮัลโหล
ทันจิโร่ไงทันจิโร่คุณเจอคากาชิก็โกโจไอ้ที่อีกคนปิดตายคนอันนี้ไปพาพวกหวยเหี้ย
ทันจี เยี่ยมจริงทำไมกูวิ่งไม่ได้
ไม่โดนหรอก คาตาเกะคากาชิตายปะ
โอเค
คังงูระแดนคังงูระแดน
ตีคำราแดนเหรอคำราแดนเหรอ เฮ้ยนี่แน่ตายไปโง่ไอ้บัตรเบย
คังงูระแดน <laughs> ระวังคังงูระแดน
นี่ไง ลูกเตะนี่แน่โอ้โหไม่โดนเลยโอ้ยเหี้ย โอ้แย่จริงโอ้โหกูตายไอ้บ้าเอ้ย
หัวตัดหัวโกโจตัดหัวโกโจ
จะฆ่ามันไอ้ชิบาสมึงเจอกูแน่ นี่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่ ไอ้ควายเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้แย่จริง
ไม่มีคลิปล็อกให้เลย
นี่นี่นี่ ลูกเตะวินสโมกซันเจียนตาย ไอ้โง่เอ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงจังอะนี่นี่นี่แรงมากนะมึง
เล่นโซนนอกเว้ยโซนใน
แรงนักเลยมึงโอ้ยโอ้ย
ในอะไร
ไอ้เหี้ยสวยแล้วไม่รู้กูจะเป็นนักล่าทันจิโร่
มึงดูข้างใน
จระเข้ฟักหางไม่ตายไอ้วัดซุป ตายเอ้ยไอ้ผมแดงนี่ตาย anime มึงดังมากเลยกูเหยียดด้วย นี่แน่โอ้ยมันไอ้เหี้ยคาคาชิคู่ไหนรัดกูนี่เอ้าโอ้กูโดนนี่โอ้โหเฮ้
คิ วามคังงูระแดนคังงูระแดนคังงูระแดน
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วมึงเจอกูแน่วินสมวกซันเจีย มึงเปิดเลย <laughs> มึงเจอกู ล่องหนโจมตีเงามืดนี่โจมตีเงามืด นี่แน่ นี่โจมตีเงามืด มึงเปิดตีมึงเฟี้ยวมากหรอวะโอ้ยโอ้ยโจมตีเนี่ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายแย่ละ ให้ตัวให้ตัว ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ยนี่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  โอ้ยเฮ้ยคาคาชิ โอ้ยแย่จริง ศึกของมึงกับกูยังไม่จบหรอก
โอ้ คาคาชิมันมุดดินไหนเหี้ยเกลียดมากเลยอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยสลาชีบันซิสะโอ้
ทำไมตัวโกงมันเยอะทั้งเกมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวโกงไอ้ตัวเฉพาะตัวปิดตาฮะเหี้ยอะไรของมึงแหละ โอ้กูเจอคนแก่เหี้ยแย่ละผู้เฒ่าเต่า แย่ละโอ้กดท้าผิด นี่ผู้เฒ่าเต่าตายไป กูเหยียดคนแก่ด้วยนี่นี่ นี่นี่เตะเตะ ขาเพลินโอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ยขี้โกงอยากหาคางวาแดนน่ะคางวาแดนอยู่ไหน
โอ้ยตายเหี้ย มันเถื่อนแต่ว่าเท่านี้
โอ้โห คาคาชิมันโคตรแรงเลยเหี้ย
มากูเปลี่ยนเป็นมิโดริยะอิซึคุแล้ว
ตัวไปไหนตัวไปไหน
ห่อเลือดห่อเขี้ยว
หัวเขียว หาก่อนโอ้ยกูเจอไอ้คาคาชิปลอมเนี่ยมันที่มันปิดตาโอ้โหกูตายเลยเหี้ยโคตรขี้โกง โอ้ยใครยิงอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เกมนี้มันเถื่อนจริงๆ
แหม
โอ้โหเหี้ยโคตรเถื่อน ผมเปิดแมปอีกแล้วไอ้เหี้ยกูละเกียดจริงๆไอ้ท่าเนี่ย
โอ้โห
นี่ตายไอ้บัดซบตายไปมึงตายไปไอ้บัดซบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงนึกว่ามันเฟี้ยวมากอะวะโอ้โหตายเหี้ยไม่ทันได้เตะ
ได้เห็นนะ
ไม่ทันได้เตะเลยนะ
โกโจโกโจซาโตรุโห กระตุกเฮียสกิลเนี่ย
เหี้ย skill ทีเดียวถึงกับแรก กูเห็นแล้ว
สแมัชเออ
กูเห็นแล้วไอ้หัวเขียวนี่นี่แน่เฮ้ยนี่จระเข้ฟาดหางโอ้ย
ไม่
เฮ้ยไอ้แก่ได้ ไอ้แย่จริงกูรำคาญเสียงแล้วกูบอกตรง
ใจเฮียเสียงหัวเราะขาดใจ
อ่าฮะ
โซโลทองเฮียโซโลที่ทองอ่ะ
ไหนวะ
นี่ไง
skin มันอะไร
เออ
อ๋อ เย็ดกาละเฮียหน้าตูดกาละหน้าตูด
แล้วทำไมหน้าจอข้าววะ
คอมกระจอกไอ้โง่
ทีมเต็มเลย เต็มเลย
ฮะไม่เกี่ยวเข้ามาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
มึงสีอะไร
กูเป็นซุนโกคู
สีอะไร
สีน้ำเงินนะ
โอเคกูสีน้ำเงินเหมือนกัน เพื่อนกัน
แล้วทำไมกูขยับไม่ได้ทำไมกูขยับไม่ได้ทำไม เฮ้ยกูขยับไม่ได้เนี่ย
ได้แล้วกูช่วยส่งขอบาส เฮ้ยละก่อนยาฮู ไอ้โกคูกระจอกเอ้ย ลูกเตะเพลิน ไม่โดน
ทำไมทำไมฮะ
โอ้ยเฮียมันพ้น นี่
ตบหัว ทุบหัว
โอ้โหถ้าไม่โดนแย่ละแย่ละ มึงเจอ
ทำไมตัวมันตีแรงจังวะ
โอ้ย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 โอ้กูตายกูตาย Hell of Memory เองจะมันเคลี้ยงเฮียอะไรใส่โต กูตายเลย
เขามี
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเป้าหมายเป้าหมาย
เออ กูแตก
ตายไอ้บัสเบอร์ บาสเกิดตรงไหนบอกกูด้วยเดี๋ยวกูไปหาเราพวกกัน
กูเห็นมึงแล้ว
กูเห็นมึงแหละบาส
มา
เจอกูแน่ไอ้บัสเบอร์ วิ่ง วิ่งวิ่ง
อืม
นี่ นี่ยังตีโดนถือว่าใช้ได้ โอ้ยเฮียมันกินพ่นไม่ละไม่ละแย่ละ
สวนสวนวัดไคโอเคน20 เท่า
นี่เตะไม่โดนนี่ นี่แน่ตามตัว skill นี้ตามตัวไอ้โง่
ไอ้เหี้ยมัดไคโอเคน20 เท่ามึงเจอกู
ตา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 โอ้ยโอ้ยโอ้โหเชี่ยมันท่ามขี้โกงอ่ะ
เปิดมัดไคโอเคน20 เท่า
ไป ความทรงจำแห่งคุ้มนรกโอ้โหเตะไม่โดนท่านี้ใช้ยากมาก
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมแต่กัน อันติกูมันไม่โดนมันไม่โดนไอ้เหี้ย
นี่แน่นี่แน่ ไอ้ควายเอ้ยนี่ อย่านะตายไอ้โง่ มึงนี่มันกระจอกจริงๆไอ้บาสเอ้ยเกิดไหนวะ
มัดไคโอเคน20 เท่า
โจมตีในเงามืดโจมตีในเงามืด โจมตีในเงา ไข่แดกเหี้ยอะไรมันทำASMR วะ
ไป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 
โอ้ยอย่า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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจอไอ้เหี้ยตัวใหม่แม่งโกงมากตัวหน้าปกอะ เฮ้ยมันวิ่งตามกูสวนกูสวนกูสวน
ตายแน่มึงโกคูไอ้โง่
เอ้ามันทำไม
นี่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 แน่ตายควายเอ้ย คอมโบ7คอมโบไอ้บัสซบ
ทำไมอันตีกูมันกดแล้วแม่งต่อยยิงทำกลับล่างก็ไม่ได้ยิงเลย
เหี้ยเกมสุดอีปิกนะโจมตีเงามืดโจมตีในเงามืด
มา เปิดมา 20
โจมตีในเงามืดนี่นี่โอ้มันต่อยรัวๆแย่ละ นี่กูมีเพื่อนมาช่วย โอ้ยเจอคาถาไม้เฮียคาถาไม้ ลุมสวิงกิ้งโกคูตาย ไอ้โง่เอ้ยเฮ้ยนัตสึไม่ยุ่งยุ่งกับโกคูอย่างเดียว อยู่ไหนวะมาอยู่นู้นนี่เองโจมตีเงามืดโจมตี แฝงกายแฝงกายแฝงกายดีดีโอ้มันต่อยกูแย่ละแย่ละโอ้กูตายโอ้โดนลุมามึงเจอกูแน่ไอ้เหี้ย
ตาย อ๋อตายเหรอ
มึงเจอกูแน่โจมตีเงามืดของแท้อันนี้ วินสโมกซันตี้จะโชยมึงดูไอ้บัสซบเอ้ย
3 2 1มัดแขวเข็น20 เท่า
กูเห็นละกูเห็นเป้าหมายไว้พุ่งชนของกูล้าน
อืม
ไอออนแมนบินนี่แน่ นี่แหละนี่แหละ นี่แหละตายไอ้ควายเอ้ยโจมตีเงามืด
อืมตายไปแล้วมึง
ล่องหน
จบโกโมโน
ล่องหน
โกโมโกโมโนเอส
เอาเฮียกูตกเลยเฮียมันเปลี่ยนแมปแล้วกูตกโหแย่จริง
ขนาดท้ายเฮียมันรีเลยใช่ไหม
นี่ดูนะครับใครได้
แล้วมันจำเฮีย
รำคาญชิบหายเฮีย
ลง ต้องเบาซะอย่างเงี้ย
บาสแล้วเมื่อกี้มึงเป็นอะไรตายมึงเปิดตีมึงเป็นอะไรตาย
สัตว์ แบบเล่นดีนะ
โจมตีในเงามืดนะ มึงตายแน่
ไอซ์ห่า
เก็บตังค์ซื้อตัวอะไรดีอะทานอสได้ไหม ไอตัว
ไม่อะ
ไม่ใช่เฮียมองไกลๆนึกว่าทานอสไอ้บ้าเอ้ย นี่กูรู้จัก anime ไม่กี่อันเองนะเนี่ยนารูโตะวันพีซดราก้อนบอลที่กูรู้จักที่เหลือไม่คุ้นเลย <laughs> ไม่คุ้นเพนมันโหดปะวะ
น่าจะโหดไหม
เหรอแต่กูเห็นแล้วไม่ตกไก่โหดมากอาจารย์ไก่